สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พวกกระผม มีแม่รวยๆพี่นำโชค เฮงเฮงปังปัง กำลังอยู่ในบ้านครับ ตอนนี้กำลังรอแม่เขียว มาเปิดประตูให้พวกเราครับ และก็ รออาหารเช้าด้วยครับ พวกกระผม โดยเฉพาะเฮงเฮง เฮงเฮงนั้น เป็นคนที่ อยากจะ ออกไปข้างนอก ไวๆครับ จะไปดูสิครับว่าวันนี้พี่ตัวโปรดมาไหม
พี่นำโชคขอออกไปก่อนได้ไหมครับ พี่เป็นหนุ่มแล้วพี่ถูกขังอยู่แบบนี้ พี่ขาดอิสรภาพนะครับ พี่อยากจะไปหาสาวๆมั่งครับ เพราะว่าพี่โตเป็นหนุ่มแล้ว พี่อยากจะมีแฟนสักตัวครับ คนที่อยู่สวยๆนะครับ พี่นำโชคอยากจะไปหา เมื่อวานพี่นำโชคก็ออกไปหาแล้ว ตอนเย็นๆพี่นำโชคก็กลับมาตามปกติเข้าบ้าน วันนี้พี่นำโชคก็อยากจะออกไปอีก แม่เขียวให้พี่นำโชคออกไปนะครับ
ปังปังก็อยากจะออกไปด้วยปังปังอยากจะไปเล่นข้างนอกด้วย แล้วแม่รวยละลูก เมื่อไหร่จะให้แม่รวยออกไปอีกละลูกแม่รวยก็อยากจะไปหา สามีของแม่ แม่คิดถึงสามี ซึ่งเป็นพ่อของลูกนั่นแหละแม่อยากจะให้เขามาอยู่ที่นี่ด้วยแต่ว่าเขาก็มีเจ้าของ แม่ก็ไปหาเขาอยู่บ่อยๆเหมือนกันแต่ช่วงจังหวะนี้แม่ถูกแม่เขียวจับขังไว้ไม่ยอมให้ออกแม่ก็อยากจะออกเหมือนกันแหละลูก เฮงๆมานั่งคอยพี่ตัวโปรดดีกว่า มานั่งดูที่หน้าต่างก็ได้หน้าต่างหน้าบ้านน่ะ เดี๋ยวพี่ตัวโปรดจะไม่เห็นเฮงเฮงนั่นไงพี่ตัวโปรดมาแล้วด้วยจริงๆพี่ตัวโปรดเข้ามาแล้วพี่ตัวโปรดอยู่ด้วยไงครับ พี่ตัวโปรดมาแล้วจริงๆด้วยวันนี้เฮงเฮงดีใจจังเลยเฮงเฮงอยากจะหาพี่ตัวโปรดพี่ตัวโปรดมาหาเฮงเฮงหน่อยสิครับ เฮงเฮงคิดถึงนะครับ พี่ตัวโปรดครับ พี่ตัวโปรดจะออกแล้วเหรอครับ ยังไม่ทันได้เล่นกับพวกเราเลยพี่ตัวโปรดจะออกแล้วเหรอ หรือแม่ไล่พี่ตัวโปรด แม่อย่าเพิ่งไล่พี่ตัวโปรดสิครับพี่ตัวโปรดอย่าเพิ่งออกนะครับ แม่เขียวครับอย่าให้พี่ตัวโปรดออกไปก่อนนะครับ เฮงเฮงอยากจะออกไปเล่นกับพี่ตัวโปรด เฮงเฮงนั่งคอยดูอยู่นี้ ปังปังด้วยปังปังก็อยากจะออกไปข้างนอกอ่ะ ปังปังเห็นแล้วพี่ตัวโปรดนั่งอยู่ที่หน้าประตูอ่ะ โอ้เอ็งเห็นจะไปแล้วอ่ะแม่เขียวช่วยเปิดประตูเร็วๆหน่อยเดี๋ยวพี่ตัวโปรดไปซะก่อน ใช่ครับใช่ครับเร็วๆแม่เขียวครับช่วยเปิดหน่อย อู้เห็นไหมอ่ะหนูพี่ตัวโปรดไปซะแล้วแม่เขียวปิดประตูแล้วพี่เฮงเฮงไม่ได้เล่นกับพี่นำโชคสมน้ำหน้าพี่นำโชคไปเชียร์แล้วสมน้ำหน้า อี โอ้ยแม่เพิ่งมาเปิด แล้วทำไมอ่ะ ก็เฮงเฮงก็ ไม่อยากจะออกไปเมื่อกี้ออกไปถึงเห็นพี่ตัวโปรดออกมา เฮงเฮงเขาไม่อยากจะ ออกไปสักเท่าไหร่เหมือนกันแหละขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจจริงๆเลยอุ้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 ยพี่ตัวโปรดมาพี่ตัวโปรดมาอุ้ยระวังก่อนระวังก่อนดูท่าทีพี่ตัวโปรดก่อนโอ้แม่ก็นั่งคอยอยู่เผื่อแม่จะได้ออกไปด้วย แม่ขอออกไปด้วยได้ไหมครับแม่เขียวแม่เขียวคะ ให้แม่รวยออกไปด้วยนะคะ เฮงเฮงว่าให้แม่รวยออกไปด้วยได้ไหมอ่ะแม่เขียว ปังปังว่าแม่รวยไม่ต้องออกมาหรอกเดี๋ยวแม่รวยออกไปแล้วแม่รวยไม่ได้เข้ากลับมาอีกหลายวันเลย ใช่แม่เขียวปิดประตูไปเลยนะแม่เขียวนะ เรามาเล่นกันสองตัวดีกว่า ส่วนพี่นำโชคออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว พี่เฮงเฮงอย่าไปไหนนะคะ พี่เฮงเฮงรอดูปังปังจะเล่นกายกรรมเปียงยางให้พี่เฮงเฮงดูนะครับ พี่เฮงเฮงดูสิครับ ปังปังกำลังจะเล่นแล้วครับนี่ไงครับปังปังกำลังจะหมุนแล้วครับม้วนหน้าม้วนหลังด้วยดูสิครับ การเล่นของปังปังนั้นเขาเรียกว่าการเล่นแบบกายกรรมเปียงยางเหมือนของจีนนะครับแล้วก็ มีการหมุนหน้าหมุนหลัง มีการแบบเอายิมนาสติกมาผสม ปังปังก็เลียนแบบพี่เฮงเฮงนั่นแหละ พี่เฮงเฮงนำปังปังทำวันก่อนปังปังก็เลียนแบบดูซิที่ปังปังทำน่ะมันเหมือนกับที่พี่เฮงเฮงสอนไหมอ่ะ ปังปังก็ทำได้แค่นี้แหละความสามารถของปังปังมีแค่นี้แหละนะ โอ้ยเฮงเฮงว่าพี่สอนปังปังไปปังปังก็น่าจะเรียนรู้ได้เยอะแล้วนู่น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 ไปดูซิไปดูซิพี่ตัวโปรดนู่นกำลังแล้วลอดรั้วมาอีกแล้วนู่นนู่นไงนู่นไง ดูซิแม่เขียวอุตส่าห์เอาอะไร ไปกั้นไว้เยอะแยะไปหมด ยังเข้ามาได้จนได้เลยนะพี่ตัวโปรดนี่ความสามารถมากเป็นพิเศษเลย วันนี้ดูซิพี่ตัวโปรดจะทำอะไรมั่งเอ๊ะทำไมเวลาพี่ตัวโปรดมาเฮงเฮงชอบกลัวพี่ตัวโปรดจังเลย แต่เวลาพี่ตัวโปรดอยู่เฮงเฮงไม่รู้สึกเป็น ยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าคิดถึง แต่พอพี่ตัวโปรดมาทีไรเฮงเฮงมักจะกลัวทุกทีเลยไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะเฮงเฮงนี่ก็แปลกดี ไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นยังไงคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ความรู้สึกของเฮงเฮงนั้น เวลาพี่ตัวโปรดไม่มา รู้สึกว่ามันเหงายังไงก็ไม่รู้ พี่ตัวโปรดจะไปหยอกพี่ปังปังเหรอ ปังปังไม่เอานะพี่ตัวโปรดไปหยอกพี่เฮงเฮงเหอะปังปังไม่ค่อยชอบพี่ตัวโปรดเท่าไหร่ ไม่ต้องมายุ่งกับปังปังเลยนะไปเลยไป จะไปไหนก็ไปเลยไป ผมไม่ไปไหนหรอกครับ ผมจะมานั่งเฝ้าหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้ครับ ในเมื่อไม่ต้องการผม ก็มาอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้ครับ บ้านมีตั้งสองหลังหนึ่งในเมื่อหลังนู้นไม่ต้องการให้ผมอยู่ ผมก็มาเฝ้าบ้านหลังนี้ก็ได้ แล้วแต่พี่ตัวโปรดเถอะ ปังปังไม่สนใจหรอกพี่ตัวโปรดจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะปังปังจะเล่นของปังปังอ่ะ เฮงเฮงก็จะ ไปดูพี่ตัวโปรดหน่อย พี่ตัวโปรดทำอะไร โอ้มาอีกแล้วพี่ตัวโปรดมาเฝ้า เฮงเฮงอีกแล้วทำไมพี่ตัวโปรดชอบมาเวียน เฮงเฮงด้วยเลยฮะ พี่ตัวโปรดครับครับพี่ตัวโปรดคิดอะไรอยู่ครับ เพียงชอบน้องอันโรไม้อะน้องเฮงเฮง น้องไม่รู้ว่าพี่ชอบน้องมาแค่ไหนอันแต่พี่เข้าออกเข้าออกอยู่ทุกวันนี้อันก็เพราะน้องนั่นแหละ พี่ไม่ใช่ว่าอีมาข่มขู่น้องน้องไม่ต้องกลัวไปเลย ถ้าน้องหวังใจผีนะ ผีก็ จะ พูดคุย แล้วก็เล่นด้วยกับน้อง แต่น้องพอเห็นผีทีไร น้องจะคู่ฟอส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 ทุกที่เลย ผีตัวโปรดเนี่ยนะอดซ่าแหละตามมาหนังเวียนหนังฟ้าวน้องด้วยความเป็นห่วงน้อง ไม่ใช่ยาอีทำอะไรนี่ยายแรงด้วย แต่พอเห็นน้องผ่องฟ้นปานนั้นแล้วผีก็ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันแหละกลัวว่าน้องอีมาตับป๊อบหน้าผีจะผีเสียชม หน้าตาล่อเล่าของผีต่อเดียวผีมดล่อเหลาเปลี่ยนเป็นผู้ชายแบดบอยโรไม้ แต่แบดบอยมันเป็นแบดบอยนี่ใช่ดีนะ ไม่ใช่แบดบอยแต่อีรังแกน้องนะน้องนะเห็นไหมน้องไปตรงไหนผีก็ตามน้องไปตลอดเลย ไม่ เองเองกลัว เองเองไม่อยากให้พี่ตัวโปรดเข้ามาใกล้ๆพี่ตัวโปรดไปอยู่ไกลๆได้ไหมอ่ะ เฮงเฮงกลัวพี่ตัวโปรดฮะ แต่ไม่รู้ทำไม เฮงเฮงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาพี่ตัวโปรดไม่อยู่ เฮงเฮงก็เหมือนกับว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแต่เวลาพี่ตัวโปรดอยู่เนี่ยเฮงเฮงก็ไม่ค่อยจะไว้ใจพี่ตัวโปรดสักเท่าไหร่ ไม่ต้องกลัวน้องเฮงเฮงผีตัวโปรดน่ะไม่ทำอะไรน้องหรอกผีแต่ปีคู่ผีเฮานั่นน่ะก็เพียนอยากจะยอกับน้องนี้ยายน้องเล่นด้วยผีกลับไป ต่อเดียวกลับออกจากบ้านก็ได้แต่น้องไม่สนใจอ่ะ แต่ว่าปันปึบลึกอ่ะ ก่อนอีออกอ่ะผีก็กินน้ำสักนิดก่อนนะน้องนะ นะเฮงเฮงอย่ากลัวปีไปเลยนะน้องนะ ต่อปีออกไปลาแต่เดี๋ยวน้องคิดถึงปีลาวนั่น เวลาปีอยู่แล้วน้องไม่สนใจผีตามเป็นกลัวผี แต่จริงๆแล้วอ่ะปีโรนะว่าน้องก็แอบชอบผีกันข้าบ้านไปตามไม่ปลือเดี๋ยวพี่จะออกกลับบ้านแล้วขอให้น้อง มีความสุขนะน้องนะเฮงเฮงเดี๋ยวตบรถกินน้ำสักนิดนึงกินน้ำเอมแล้วแล้วเดี๋ยวตบรถก็จะกลับแล้ว เฮงเฮงจะเฝ้าดูตรงนี้แหละว่าพี่ตัวโปรดจะกลับเมื่อไหร่จะเฝ้ามองพี่เฮงเฮงอยู่ภายในบ้านนั่งข้างหน้าต่างจะได้มีความปลอดภัย ครับเฮงเฮงครับ เฮงเฮงหนังฟ้าตรงนั้นก็ได้ไม่พื้อครับ พี่ต้นได้ครับ พี่จะเฝ้าหน่อยตรงนี้นะครับ ซึ่งน้องจะอยู่ข้างในแต่พี่ก็ จะพยายามมาหาน้องบ่อยๆนะน้องนะ น้องพยายามนั่งหน้าต่างให้พี่ได้เห็นบ่อยๆนะน้องนะ พี่จะได้รู้ว่าน้องอยู่น้องไม่ไปไหน แล้วพี่ก็คอยหาวิธีการหลอดลว วันนี้พี่ก็ไปก่อนนะน้องนะก็ให้น้องมีความสุขนะครับ และอย่าลืมนะครับ คิดถึงพี่ให้มากๆอีกนะต่างเฮงๆต่างปังๆนั่นแหละโดยเฉพาะเฮงๆนั้นคิดถึงพี่มากๆอีก พี่ไม่ใจไปที่นี้พี่ก็เข้ากลับมาลาหลังบ้านนี่แหละวนๆเวียนๆอยู่ปันนี้ละเพียน ก็เบอร์ว่าใจปีมันอยู่แถวเนี้ยปีไปไหนไกลได้ละน้อง เพียนไม่รู้ปันปื้อสักทีนี่นี่ไส้เนี่ย ผีมานั่งเฝ้าในหลังบ้านก็ได้น้องไม่ปลืออ้าวแล้วนู้พี่นำชกนั่งอยู่บนหลังคาบ้านก็นู่นหนู แล้วนู้พี่นำชกทำไมเป็นนั่งอยู่บนหลังคาบ้านชาวบ้านก็หลาวอ่ะนู้ฮะทำไมไม่เข้าบ้านน่ะ พี่นำชก ไปหาตัวเมียมาเรียบร้อยแล้วแล้วน่าบายใจแล้วแล้วนั้น มานอนแล่ปีอยู่ต้องใส่กลัวปีเหมือนกัน ต้องใส่หน้าตาต่างว่าอีก้าบานนั่นแหละแต่พอเห็นผีก็เลยวิ่งขึ้นบนหลังคา พี่นำโชคเป็นผู้ชายพี่นำโชคกลัวอะไรกับผม ผมก็ไม่ได้ปิดสวัสดพี่นำโชคสักนิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวโปรดก็ฝาก ให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยคอมเมนต์และก็ให้คำติชม เรื่องราวของพวกกับผมนะครับว่าควรจะปรับปรุงในส่วนไหนบ้างดีบ้างไม่เป็นอย่างไรบ้างและก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อยต่อในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ